ของคุณแม่
สวัสดีค่ะนะคะของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาที่วังพ่อปู่ปาริจิต
ป้าคำใสก็นอนหลับกอกๆอยู่
กับป้าคำใสเนาะ
<laughs> จ้า
หลังจากที่คุณแม่เพชรสมร
เพชรสมรมาบอกว่าได้กินหรือยังหน้ากากหมูไส้หมู
ชัยพรเนาะ <laughs>
อ้าวก็ลูกชายเจ้าทำงานโอ้โห
เอามาให้แล้วมือนี่
แบบว่าตี 2ยังไม่นอนนะคะลูกชายเจ้า
ตี 2 ยังไม่นอนป๊าด
ก็มาแล้วมาแล้วนะคะเนื้อหมูมาแล้วนะคะเนี่ย
2 ทุ่ม มาเรียบร้อยแล้ววันนี้นะ
ไส้หมูโอ้ยแล้วเจ้าก็ได้กินแล้ว
อันนี้รับก่อน อันนี้ของครัวกลางนะ
โอ้ย ใหญ่ใหญ่ อันนี้ครัวกลางนะคะพี่เพชรสมรโอ้โห
อันนี้ครัวกลาง โอ้
มันหนัก
เออ
กิโลอะหนักนั่นน่ะ
ยกไม่ไหวโอ้ย
อ่ะโอเค
ต้องเสือ
อันนี้
ยก
ของป้าคำใส
โอ้มีส่งตัวให้ป้าคำใส
จ้าของป้าคำใสนะคะโอ้ย
ป้าคำใสด้วย
เราก็ได้กินแล้วเสือโอ้ยยกไม่ไหว
ของป้าคำใส
ลุงหว่างเสือมากินด้วยกันแล้วโอ
อันนี้ของครัวกลางนะ
้ยยกไม่ได้เสือ
ของคุณแม่เพชรสมร
ไสยพรนะคะโอ้โห
ชัยพร เพิ่นแห่พวกเอามาหลายมือแล้วล่ะ3-4 มือ
ให้อยู่เพื่อนว่า
แต่ว่าผัดไปอยู่ในป่าอยู่
อยู่ในป่าอยู่ในดงไปเฮ็ดสวน
พอดีไปทำบ้านสวน บ้านสวนให้ FC
อ๋อ
ให้ FC
บ้านสวนมาดาม
บ้านสวนมาดาม
บ้านสวนมาดามประมาณ 10 กว่าหลังอยู่ข้างใน
มาดามอะไรนะ
อ๋อ
มาดามหลายท่าน
มาดาม โอ้หลายท่าน 10หลังนะคะ
อยู่ส่วนใหญ่จะอยู่เยอรมันกับสวิตเซอร์แลนด์
โอ้โหเดี๋ยวป้าคำใสก็ไปวิตเซอร์แลนด์อยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ เดี๋ยวน่าจะเสร็จภายในเดือนเมษาแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ก็เริ่มทยอยแล้วล่ะ
โอ้โห ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดก็
ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดเนาะ
สีก็ค้ำไปนะคะ <laughs> เอาเสือมายกดูสิเสือ
ค้ำไปเดี๋ยวนี้นะมืดดำไปหมดแล้ว โอเค ให้พี่เสือยกสิ
โอ
ยกสิ
้
ไปยกดูสิ
โอ้ ยยกไม่ขึ้นโอ้
โอ้
โอ้
นี่
โอ้นะคะ
มันคือเนื้อส่วนไหนบ้างเนี่ย
มันเป็นเนื้อสะโพก
โอ้
เนื้อสะโพก
เนื้อสะโพก
สะโพกแล้วก็ไส้อันนี้นะ
ไส้
แล้วก็มีไส้ด้วย
พี่เสือก็ย่างกินกับป้าคำใสอันนี้นะ
อ๋อนี่ไงเอาไส้
อยาก
อันนี้
ไปย่าง
กินไง
ของฝากให้ป้าคำใสแต่ว่าอีก
กิน อ๋
เอาไปลาบ
ถุงนึง
อ
เอาให้ครัวกลาง
ครับ
อันนี้คั่วกลางนะคะ
ครัวกลาง
โอ้โห
ก็รับไว้เรียบร้อยแล้วนะพี่สมรขอให้คุณพี่จงเจริญเจริญนะคะ
ครับผม
อันไหนเนาะของป้าใส่ตัวนี้บอก
ใช่ของป้าคำใสจะมีไส้ด้วย
นั่นแหละ
โอ้มีไส้เพราะว่าสั่งเอาไส้นะคะ
มีไส้ด้วย
ใช่
ไม่ได้เป็นปอบนะคะแต่อยากกินไส้
<laughs>
นี่ค่ะโอ้โห
เอามาให้เลยเด้อแม่เด้อ
ถือสองถุงสิถือสองถุงเลย
สองถุงสองถุง
มันไม่ไหวแล้ว
ไหวสิ
ไหนอีก
ไม่
ระดับ
ถุงนึง
ไหว อันนี้อันนี้ของป้าคำใสนะคะโอ้
อันนี้ของครัวกลาง
นี่ค่ะโอ้ย
โทษนะ
อันนี้ของครัวกลางนี่ก็โอ้หนักนะคะ
อันนี้ของครัวกลาง
เดี๋ยวหนึ่งสอง
อือ
โอ้
เนี่ยค่ะ
โหนะก้อนเบลเลอร์เลย
ก้อนใหญ่แท้ๆเนื้อนี่ก็ได้
โอ้อันนี้มันจะเป็นไอ้อะไรนะ
โอเค อันนี้เป็นเนื้อสะโพก
เนื้ อสะโพก
อ๋อที่แบบย่างอร่อยใช่ไหม
สะโพก อันนี้จะย่างอร่อยอันนั้นก็อร่อยป้าคำใสจะย่างกินกับใครผมเห็นป้าคำใสบอกว่า
อันนี้ก็อร่อย ใช่ หนึ่งเสือ
อ่า
สองลุงวาง
อืม
สามพ่อฟื้นสี่ป้าคำใสแล้วก็มีปุ๊ด้วยนะคะ
อืม อืม
ลูกฮันนี่
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเอามาย่างกินตรงนี้บ่เหรอเสือ
ไม่ได้ต้องย่างที่บ้านแล้วมานั่งกิน
เนาะ
ห้ามทำกับข้าวบริเวณตลาด
ห้ามทำกับข้าวบริเวณตลาด
เนาะถูกต้องถูกต้อง
อืม
อันนั้นก็เอานั้นก็ให้ไปแช่ตู้เย็นไว้ครัวกลางอันนั้นนะ
โอ้ลืมละ จ้ะ
ครับ
เสือต้องยกซะแล้ว
เดี๋ยวเสือไปเก็บเอง
เอออ้าวเสือ มา ยกไปเลยเจ้า
โอเคครับผมขอบคุณ
อืม
เออ
FC ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่เพชรสมร
ก็หมดหน้าที่แล้วนะคะ
ชัยพรเนาะ
ครับผม
โอเคครับผม
หมดหน้าที่ของ ลูกชายคนเพื่อนบอกว่า โอ้ยลูกชายสุดที่รักข่อยไปทางใดแล้ว
ไปอยู่ในป่า
โอ้ยก็อยู่ในป่าค่ะ
อยู่ในป่า
อยู่ในป่ายังไม่ออกมาเลยลานปู่นี่ว่าวันนั้นวันนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ
สี ก็เริ่มหมองคล้ำไปหมดแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรธุรกิจรัดตัว
ธุรกิจรัดตัว
ธุ
ทั้งธุรกิจทั้งภารกิจ
รกิจอะพันล้านนะนี่นะ
โอเคครับผม
อย่านะอย่านะ
ครับผม
เออ
โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ
แล้วจะไปไหน
จ้
เดี๋ยวไปจะไปบ้าน
ต่อ
า
ม่วงไปซื้อถังน้ำไปซื้อท่อน้ำไปซื้อวัสดุช่างเขารอ
นู่น
อ๋อ
อยู่ข้างในกำลังทำบ้าน
นั่นเห็นไหมอ่ะ
โอ้ดูแล
สวนอยู่
อ้าวโอเค
หลายอย่างเลย
บายบายโชคดีนะคุณน้อง
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรอีกครั้งหนึ่ง
โอเค ครับผม
เนาะอ่ะ
นะครับผม แล้วก็ขอบคุณเซบอยนะสะพานบุญนะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ
ที่
ขอบคุณครับ
้สะพานบุญนี่
ทำให้พวกเราได้มีอาหารอิ่ม
ได้กิน
อร่อยได้อีกหลาย
โอเค
ดีกว่ากินแต่ตำ
วันนะฮะ
หลายวัน
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
นะ เพราะเมื่อเช้าเพิ่งกินตำตะไคร้
โอ้โหตา
ใช่ ยังมาเหมือนเดิมยังไม่ได้ลืมลานพ่อปู่ปาริจิตเด้
สาธุขอให้ปู่
อยังมาเหมือนเดิมแต่ว่า ภารกิจรัดตัว
ครับ
ใช่ใช่พันล้าน
เดี๋ยว ทำธุรกิจภารกิจให้เสร็จทุกอย่างเดี๋ยวจะมาให้ป้าคำใสลำเด้งเยอะ เพราะว่าผมก็ยกมือสาธุ
<laughs> จ้าสาธุสาธุ
บนบานศาลเก่ากับพ่อปู่ไว้โย
ขอปู่ไว้เนาะ
นะคะอ้าวโชคดี
ขอปู่ไว้ ให้ทำ
ครับ
คุณ
ภารกิจให้เสร็จก่อน
จ้
อืมโอเ
เดี๋ยวจะมา
า
ค
โอเค
เนาะ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
จ้า เอาเสือเอาไป ยังไม่ครบ8 นาทีหรอกอ้าวเอาไป อืด อันนี้ของเรานี่ให้พ่อฟื้นเอาไปนี่ ก็ไปแล้วนะคะ เสือก็ทำหน้าที่ไปครัวกลางเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวบอกให้ลุงหว่างเลยเด้อ ล้างท้องไว้เด้อไม่ต้องกินอะไรเด้อวันนี้น่ะ ตอนเย็นเนี่ย <laughs> ตอนเย็นจะพากันกินอยู่ที่นู่นแหละ
นั่นแหละเดี๋ยวกินให้อร่อยเดี๋ยวทั้งหมดจะเอามาให้ใหม่อีก
โอ้ยเดี๋ยวจะบอกพี่สมรว่า
ใช่ใช่
ต่อไปนี้จะเอาหน้ากากมัน อันนี้น่ะสั่งเปลี่ยนหน้ากากแล้วเปลี่ยนเป็นเนื้อหมดนะคะ จะได้ลาบแล้วก็จะได้ไปวัดด้วย
เดี๋ยวมาใหม่
จ้าโชคดี ก็มาดูเสื้อผ้าต่อนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเสียงใครที่แท้แล้วก็เสียงเสี่ยบอยหมูสดนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีกับข้าวก็ เรียกเสี่ยบอยหมูสดนะคะ FC ใจดีพี่เพชรสมรชัยพรก็ ซื้อมาฝากนะคะสำราญชัยเดชด้วยเขาบอก ก็สำราญด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ครอบครัวนี้ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้อย่าได้มีโรคมีภัยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ นะคะ พี่เพชรสมร ไชยพร เสื้อผ้าป้าคำใสก็สวยๆ นะคะ ป้าคำใสก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ นะคะ ก็ขอบคุณเด้อ FC ที่เคยอุดหนุนป้าคำใสนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ก็มีเสื้อผ้าคราม ผ้าขาวม้า หมักโคลนนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดด้วยนะคะ นี่ เข็มขัดแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ สามเส้นเอาลงมา เพราะว่า FC จะดูก็บางครั้งก็เอาไม้มาแม่นมันก็ยากนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีพี่เพชรสมร ไชยพรนะคะ ขอให้คุณพี่อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้พี่ร่ำรวยมหาศาลที่มีน้ำใจต่อคนทุกๆ คนนะคะ สำหรับคนโคกหนองนา ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ จะได้กินเนื้อพี่เพชรสมร ไชยพร ที่ครัวกลางบ้าง แล้วก็ที่ป้าคำใสบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆ เด้อพี่ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อค่ะ